ครับในส่วนของการมาเปลี่ยนยางรู้ยังไงฮะ
ได้รู้เมื่อวานผมอยู่บ้านครับหัวหน้าฝ่ายก็โทรเข้าไป เสร็จแล้วก็บอกว่าทางร้าน ส่งเสริมออโต้เซ็นเตอร์ก็จะเปลี่ยนให้กับทางหน่วยงานของโรงพยาบาลต่างๆในเขตอำเภอ ทุกๆในในเขตจังหวัดนะครับจังหวัดกระบี่ทุกๆอำเภอเฉพาะรถฉุกเฉินจะเปลี่ยนให้ฟรี เห็นว่าจะช่วยในเรื่องของยามที่ว่า รถฉุกเฉินก็ทำงานหนักช่วงนี้ครับจะเปลี่ยนยางให้ฟรี ทางร้านก็จะเปลี่ยนให้โดยที่ว่า เห็นว่าช่วยนี้ผมมาเป็นเป็นเคสแรกเป็นเคสแรกครับมาถึงเคสแรกซึ่งได้รู้เมื่อวานก็ประมาณเที่ยง
เป็นรอบที่สาม ทำให้ ผู้ป่วยเยอะ ภายในจังหวัดกระบี่ครับเลยทำให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ งบประมาณต่างๆของโรงพยาบาลเขาบางทีไม่ได้มา ใส่ใจในเรื่องล้อยางของรถฉุกเฉิน ทางเราก็ เลยเลยคิดแผน ช่วย แบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลเรื่องงบประมาณ ทางด้านเรื่องเรื่องล้อยางของรถฉุกเฉินครับ ก็เลยแจ้งไปทาง ambulance หรือว่ารถฉุกเฉินของโรงพยาบาลกระบี่ทุกคันนะครับ ที่ยาง ดูสภาพแล้ว ดูจะไม่ปลอดภัยก็ให้มาเปลี่ยนที่ร้านเราได้ฟรี แล้วก็ได้ประสานก็ ในจังหวัดกระบี่ทุกโรงพยาบาลเลยครับเพราะเราดูแลเราถือว่ากระบี่เราเราทำมาหากินในจังหวัดกระบี่เราก็ ขอช่วยเหลือในจังหวัดกระบี่ก่อนเพราะเดิมทีก็ดูแล เรื่องรถรถฉุกเฉินของโรงพยาบาลเหนือคลองอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้ไม่ไม่ ไม่ได้ไม่ได้แจ้งไปทางโรงพยาบาลอื่นแต่ตอนนี้มันมันสถานการณ์ที่หนักขึ้น เราก็เลยช่วยมาแบ่งเบาภาระของงบประมาณของทางโรงพยาบาลที่จะต้องมาใช้จ่ายในส่วนนี้เพราะว่า